ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ Toyota vigo champ ตัวสุดท้ายก่อน Toyota Revo นะครับ คันนี้เป็น 2.5 VN Turbo นะครับ รุ่นนี้มี 3 ตัวนะครับ 2.5 ธรรมดา 102 แรงม้า 2.5 Intercooler ที่มีจมูกเหมือนกันเนี่ยนะครับ 120 แรงม้า แล้วก็ 2.5 VN Turbo ตัวนี้ท็อปสุด 144 แรงม้าครับ จะมาพร้อมกับ กุญแจรีโมทแบบนี้ด้วย นะครับ จาก ศูนย์เลย สีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ ยางดีมากนะครับ เห็นไหมฮะยางยังใหม่อยู่เลย ลูกค้า เพิ่งจะเปลี่ยนมาได้ไม่นานเลยนะครับ นี่ ปี 21 นะครับ สัปดาห์ที่ 3 แต่ดูดอกเลยครับ ลึกมากนะครับ ยางดีมาก เชสซี่ดีครับ เดิมๆ เชสซี่เดิมๆครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนแล้วกันครับ รถสภาพเดิมๆ อันนี้แค่ล้างคาแคร์เฉยๆนะครับ ยางนี่ครับปี 21 4 เส้นเลยนะครับ ดอกดีมาก รถเจ้าของเดียวครับมือเดียวออกป้ายแดง เช็คศูนย์ตลอด ทุกระยะ นะครับ 2.5 VN Turbo จะได้เป็นกระจกไฟฟ้า Central Lock แล้วก็ กุญแจรีโมทแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า 2 ใบนะครับตรงนู้น 1 ตรงนี้ 1นะครับ เบาะหนังตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ รุ่นนี้จะให้มาแบบนี้เลยเป็นเบาะหนังแบบนี้ นะครับ หลังเบาะ แม่แรงมีให้นะครับอันนี้คือถอดไปทำความสะอาดนะครับ ดูดฝุ่น เดิมๆหมดครับ เม็ดอาร์คแต่ผม เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับ มันแน่นมากเพราะมันไม่เคยดึงเลย เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คือรถไม่มีเฉี่ยวชนครับเดิมหมด เห็นไหมฮะ น็อตเน็ตเดิมไม่เคยมีการขยับไขครับเดิมหมด เห็นไหมครับ เดิมหมด อ่ะผมให้ดู ซ้ายก่อน เห็นเม็ดอาร์คไหมครับ เดิมหมดทั้งคันนะครับ สีขาวมันจะแบบ นี่เห็นไหมฮะนี่นี่ นี่นี่ เดิมหมดนะครับ เดิมหมด เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกัน ฝั่งซ้ายก็กระจกไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คันนี้ รุ่นนี้นะครับจะมีเป็น AUX แล้วก็ USB สามารถเสียบชาร์จแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เครื่องมือแม่แรงครบหมดนะครับอันนี้เครื่องมือผมใส่ละเหลือแม่แรงเนาะแม่แรงคือมีครบหมดทุกอันนะครับ รถสภาพเดิมๆเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่นะครับ คือดึงเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยดึงอาจจะดึงแล้วมันมีคดมีงอต้องค่อยๆดึงนะครับเราต้องค่อยๆจับดึงนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับรถเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงครับ เห็นไหมฮะ เห็นเม็ดไหมครับครบหมดนะครับ เดิมหมดครับ เห็นไหมครับเดิมหมด ตอนใส่ก็ค่อยๆกดเข้าไปครับ กดให้มันจะมีร่องอยู่นะครับตรงนี้ เราต้องกดให้เข้าร่องนี้นะครับบางคนจะกดแล้วมันบี้เข้าไปครับบางคนจะกดตรงนี้ที่มันเป็นสันขึ้นมาเงี้ยเรากดแล้วมันบี้เข้าไปทับตรงนี้มันก็จะไม่ ขอบประตูลูกยางขอบตรงที่ เป็นเม็ดอาร์ตรงนี้เสียไปเลยนะมันจะพับงอครับจะทำให้ไม่สนิท ใส่ต้องระวังนะครับ เราค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ไป มันจะเข้าพอดีเลย จะแน่นสนิทครับ ชึบ เห็นไหมครับมันจะไม่มีรอยเลย เห็นไหมแน่นสนิท โอเค เรามาดูส่วนของห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องคันนี้นะครับแน่นอนว่า เป็น 2.5 VN Turbo นะครับ คานเดิมนะครับ LR อยู่ครบหมดรถไม่เคยมีเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตเนิร์ดเดิมไม่เคยมีการขยับไข เห็นไหมครับเดิมทุกตัว ทุกตัวครับ เห็นไหมฮะทุกตัว เดิมหมดครับ ฝา Toyota แท้ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดครับ ครับ ดูนะ เห็นไหมครับ LR อยู่ครบหมดนะครับ เพจเดิมๆครับ คือรถสภาพเดิมทั้งคันครับน็อตเดิม เดี๋ยวผมไล่น็อตทีละตัวให้เลย นะครับ เห็นไหมฮะทุกตัวเดิมหมด นะครับ เห็นไหมฮะเดิมหมดนะครับ ตะคงตะเข็บ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ จะมีเราจะจิก แล้วมันจะขึ้น รอยเล็กน้อยเห็นไหมฮะ เนี่ย นะครับ เดิมหมดครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดู ไมล์ 148,000 กว่าโลนะครับ เครื่องเงียบมากครับ เครื่องเดิมๆเลยครับ แล้วที่สำคัญคือรถคันนี้เจ้าของแกเช็คศูนย์ตลอดด้วย เดี๋ยวผมชักไอให้ดูนะครับ ไม่มีเลยนะครับเห็นไหมฮะ นะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ เห็นไหมฮะไม่มีไอเลยนะครับรถเครื่องดีมากครับ โอเคครับ สวัสดีครับ